สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆพี่ป้านาอาแม่และก็แม่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ เดี๋ยวแม่น้องมีอะไรจะให้ดูค่ะ วันนี้นะคะแม่น้องก็สั่งลอดช่องค่ะ2 กิโล ดูค่ะ แม่น้องก็กินไปแล้วนะคะ ครึ่งกิโล อันนี้ก็เหลืออีกครึ่งกิโลก็จะเอาไปฝากป้ายาดาค่ะ ที่อยู่หลังบ้านนี้นะคะ แล้วก็ อีกครึ่งกิโลค่ะ ก็จะเอาไว้ให้เพื่อนเผื่อว่าเพื่อนว่างแล้วเข้ามาเอา ส่วนอีกครึ่งกิโลก็จะเก็บไว้ให้น้องพอใจกินนะคะ จริงๆแล้วแม่น้องสั่งตั้งแต่วันพฤหัสค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าสื่อสารกับพี่อุ๋ยผิดนะคะ พี่อุ๋ยก็บอกว่าจะทำเย็นวันพฤหัสให้แล้วก็ให้วันศุกร์ ตอนประมาณ3 ทุ่มเข้าไปเอาได้ไหม แต่ด้วยความที่ว่า แม่น้องก็เลยบอกว่าแบบวันศุกร์แม่น้องก็เลิกงาน แล้วก็จะได้ไปมีประชุมกับเพื่อนๆนะคะ ก็เลยบอกพี่อุ๋ยว่าแบบเดี๋ยวหนูคงไม่ได้เข้าไปนะ เดี๋ยวหนูจะให้ป๊าป๊าเข้าไปเอาตอน สายๆของวันเสาร์อะไรเงี้ยค่ะ แต่ที่ไหนได้ลืมถามสามี วันนี้ป๊าป๊าไปทำงานพิเศษค่ะ ไปทำงานเอ็กตร้านะคะ โอ้ยเดี๋ยวแม่น้องขยับกล้องแป๊บนึงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุยกันต่อเลยค่ะ ก็วันนี้ป๊าป๊าก็หลังจากที่ไปรับลอดช่องมาให้เมียแล้วนะคะ ก็ออกไปทำงานค่ะ ทำงานพิเศษนะคะ ก็คือว่าป๊าป๊าตอนแรกเขาก็เลื่อนดูเล่นๆค่ะ แบบเหมือนประมาณว่ามันมีงานที่รับจ็อบติดตั้งพวกเชลฟ์พวกที่แบบเหมือนพวกตู้พวกอะไรเงี้ยค่ะ ที่เขา สั่งมาจากอิเกียแล้วก็เขาประกอบไม่เป็น หรือว่าบางทีติดตั้งอินเทอร์เน็ต หรือว่าซ่อมคอมพิวเตอร์ ซ่อมโทรศัพท์ หรือซ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย หรือว่าไฟฟ้าป๊าป๊าเขาก็ทำเป็นนะคะ เขาก็รับจ็อบพิเศษ แต่ว่าเขาก็เลือกดูค่ะว่า แบบเหมือนไม่ได้ต้องการไปทำนานค่ะ อาจจะทำสักไม่เกินวันละ2 ชั่วโมงหรือ3 ชั่วโมงก็แล้วแต่นะคะ ก็ดูว่าระยะทางไกลไหม มันคุ้มค่าน้ำมันไหม หลังจากหักภาษีแล้วเหลือเท่าไหร่ ป๊าป๊าเขาก็จะคำนวณแบบนี้นะคะ เขาก็ไม่ได้ว่าไปทำทุกวันค่ะ อย่างวันนี้เขาก็จะไปทำประมาณ2 ชั่วโมง แล้วก็จะกลับมาบ้าน แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะพาลูกไปเรียนว่ายน้ำค่ะ นี่แหละค่ะ แม่น้องก็ตอนเช้าสายๆ 10 โมงเช้าถึง 11 โมง แม่น้องก็เรียนภาษาสวีเดนนะคะ เรียนเสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ ก็มากินไอ้ ลอดช่อง กินลอดช่องเสร็จแม่น้องก็มานั่งทำคลิปต่อนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะแม่น้องก็ต้อง กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะสำหรับทุกการรับชมคลิป ทุกการกดไลค์กดติดตามของพี่ๆเพื่อนๆแม่ๆนะคะ และทุกคอมเมนต์ที่เขียนคอมเมนต์มาให้กับแม่น้องค่ะ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองในการใช้ชีวิตในต่างแดน แล้วก็คอมเมนต์ทุกความคิดเห็นในคลิปนั้นนะคะ บางทีแม่น้องอาจจะตอบช้านะคะ บางทีอาจจะเป็นตอบเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์แม่น้องทำงานค่ะ แล้วพอหลังจากเลิกงานมาแม่น้องก็อยากจะนอนพักผ่อน เพราะว่า ตอนนี้แม่น้องมีปัญหาเรื่องสายตาค่ะ เรื่องสายตายาว แต่ว่าก็ตัดแว่นมาแล้วค่ะ แต่ด้วยความที่ว่ายังใส่ไม่ชิน พอใส่แล้วมันจะรู้สึกปวดหัว <laughs> เหมือนว่าเลนตามันกำลังจะปรับเข้ากับเลนที่เราไปตัดมานะคะ นั่นแหละ แต่ว่าแม่น้องก็จะพยายามหาเวลาว่างแล้วมันก็จะได้มีการพูดคุยแบบพิมพ์ โต้ตอบได้แบบว่าแบบ เหมือนเราโต้ตอบได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคอมเมนต์คุยกัน เหมือนพูดคุยกันได้ แม่น้องชอบแบบนั้นมากกว่านะคะ แต่แม่น้องก็จะกดหัวใจให้ แล้วก็แม่น้องมีเวลาว่าง แม่น้องก็จะมานั่งตอบนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกคอมเมนต์ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์บวกหรือคอมเมนต์ลบ ยังไงแม่น้องก็ต้องขอขอบคุณในการรับชมคลิปค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นต่างนะคะ แม่น้องก็ไม่โกรธค่ะ แต่ขออย่างเดียวนะคะ อย่าใช้คำไม่สุภาพแล้วก็ด่ากันด้วยคำหยาบนะคะ ถ้าจะด่าด้วยคำหยาบคิดก่อนว่าแบบ เฮ้ยแบบ เราเป็นอะไรกันกับเขาทำไมเราจะไปด่าเขาแรงจัง <laughs> แซวเล่นค่ะ ด่าได้แต่ว่าก็อย่าใช้คำหยาบค่ะ แสดงในความคิดเห็นต่างกันได้นะคะ เพราะว่าคนเราในโลกใบนี้เราจะให้ใครมาเห็นดีเห็นงามพร้อมมีความคิดไปแนวทางเดียวกันมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ไม่งั้นมันจะมีรายการแต่ละช่องที่แบบว่าแต่ละคนชอบแบบไหนใช่ไหมคะ อย่างบางคนชอบทำอาหารเราก็ดูเพจทำอาหาร บางคนชอบการท่องเที่ยวก็ดูการท่องเที่ยว บางคนชอบเรื่องเล่าเราก็ฟังเรื่องเล่า บางคนชอบเรื่องผีเราก็ฟังเรื่องผี ชอบเรื่องอะไรเราก็ฟังเรื่องนั้นนะคะนี่แหละค่ะคือโลกใบนี้นะคะ มันถูกสร้างมาแบบนี้ มันต้องมีความเห็นต่าง ไม่งั้นโลกไม่มีความพัฒนานะคะ ถ้าทุกคนเห็นไปในทางเดียวกันหมด เราก็จะไม่รู้ว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูกใช่ไหมคะ มันก็จะเอออไปด้วยกันหมดอะไรเงี้ย บางอย่างเราก็ต้องมีคนแย้งบ้าง เราก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราพูดไปมันก็ไม่ได้ถูกเสมอไป สิ่งที่เราพูดไป มันก็ยังมีคนคิดเห็นต่างเรานะ เขาก็ไม่ได้ผิดนะที่เขาคิดเห็นต่างนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตของแม่น้องนะคะ อยู่ต่างแดนก็ไม่ได้ว่ายากลำบากอะไรมากมายนะคะ ถามว่าปีแรกมันก็อาจจะเป็นปีที่เหงาเศร้า มีทุกรูปแบบค่ะ ปีแรก น้องเชื่อว่าเมียฝรั่งทุกๆคนอ่ะ ก็จะเจอแล้วก็สัมผัสเหมือนแม่น้องนี่แหละค่ะ แล้วเราก็ ต้องผ่านมันไปให้ได้ แล้วก็ต้องรู้จักปรับปรุง แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เปลี่ยนสีเพื่อให้เข้ากับสังคม สิ่งแวดล้อม แล้วก็ประเทศนั้นๆให้ได้ค่ะ แล้วก็ชีวิตคู่ซึ่งเป็นชาวต่างชาติที่สื่อสารพูดคุย อาหารการกินวัฒนธรรม ซึ่งแตกต่างกันหมด เราก็ต้องพยายามปรับจูนเข้าหากันให้ได้นะคะ เนี่ยแหละค่ะ ชีวิตคู่มันก็ไม่ได้ว่ามีอะไรยาก แล้วก็ไม่มีอะไรง่าย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าชีวิตคู่ ถ้าทุกอย่างมันแมทมันลงตัวกัน แล้วเราหันหน้าพูดคุยกันนะคะ ทุกอย่าง ช่องว่างระหว่างครอบครัวระหว่างปัญหามันก็ไม่มีค่ะ มันขึ้นอยู่กับที่เราพูดคุยสื่อสารกันนะคะ อย่างแม่น้องกับป๊าป๊าเนี่ย เราจะไม่มองความรักชีวิตคู่เราเป็นของตายค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าแม่น้องอาจจะอายุเยอะแล้วก็ตาม 40 อัพนะคะ ป๊าป๊าจะ 60 แล้ว แต่เราก็ยังหวานยังสวีทกันได้ตลอดเวลาค่ะ เนี่ยแหละค่ะ แต่ก่อนอะแม่น้องจะแคร์สายตาผู้คนมากเลย เวลาผัวจะมากอด เวลาผัวจะมาจุ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พออยู่ไปอยู่มา มันก็คือความสุขอีกแบบนึงนะ ที่เราได้แสดงออก แสดงความรักต่อกันแบบนี้ เพราะว่ามันก็เหมือนอย่างป๊าป๊าพูดนะคะ แม่น้องก็มานั่งคิดว่าแบบเนาะคนเราเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้นานสักแค่ไหน การที่เราได้ออกจากบ้านไป เราไม่รู้ว่าเราจะได้กลับมาไหม การที่เรานอนหลับเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ตื่นขึ้นมาไหม คือในช่วงเวลาที่เรามีโอกาสได้แสดงความรักต่อกันอะเราแสดงความรักเถอะอะไรเงี้ยค่ะ ป๊าป๊าจะสอนแม่น้องเสมอค่ะว่าแบบ คืออย่าอายที่จะแสดงความรักให้ลูกเห็น ความรักนี่คือหมายถึงการแสดงกอด การกอด การแสดงความรักกันคือแบบนี้นะคะ พูดคุยกันดีๆ ไม่กระโทกโฮกฮากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แสดงแบบอาการแบบก้าวร้าวต่อกันอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ลูกเราปลูกฝังแล้วก็ซึมซับไปด้วยอะไรเงี้ยนะคะ แม่น้องก็ได้มาเรียนรู้กับป๊าป๊าเนี่ยแหละค่ะ แต่ก่อนก็ไม่ยอมแพ้แล้วก็เป็นหนึ่งเหมือนกันค่ะ เรื่องอารมณ์ เรื่องแบบว่าพูดจากระโพกโฮกฮากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บางคนเรานะคะ มนุษย์เรามันก็ไม่มีอะไรดีสมบูรณ์แบบหมดอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่ว่าเราเป็นมนุษย์เนาะ มันก็ถูกปรับได้อะไรอย่างเงี้ย แม่น้องก็พยายามปรับ เราอยู่กับคนใจเย็น เราก็ต้องใจเย็นขึ้น เราก็ต้องมองว่าเราต้องปรับหาเขาหมดไหม เราก็ต้องดูว่าส่วนไหนเขาดี แล้วเราควรปรับได้ อันไหนไม่ดีเราก็ไม่ต้องปรับ แต่เท่าที่อยู่กับป๊าป๊ามาก็ยังไม่เจออะไรที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่าแม่น้องเข้าใจแล้วว่าทำไมฝรั่งเขาถึงอยู่แบบมีความสุข เขาถึงไม่มีเรื่องวุ่นวาย เพราะว่าเขาไม่ใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะทุกคน จะสังเกตได้นะคะ ฝรั่งเขาเหมือนทำอะไรเขาจะไม่มาแคร์กันอะไรเงี้ย อย่างคนไทยอะ อะไรนิดๆหน่อยๆก็ต้องมานั่งคิดทำไมทำแบบนี้มันไม่ดีนะ ทำไมต้องแบบนี้มันไม่ดี เก็บมาคิดใส่ใจเล็กๆน้อยๆไปหมด มันก็เลยกลายเป็นความทุกข์ แต่อย่างฝรั่งเนี่ยก็คือแบบว่า คือเขาทำคือเขาพูดอะไรแล้วคือเขาก็พูดไปเลยเขาไม่ได้มาคิดใส่ใจคิดเล็กคิดน้อยคิดให้เป็นทุกข์อะนะคะ อย่างชีวิตครอบครัวแม่น้องเนี่ยค่ะทำไมแม่น้องถึงบอกว่าอย่ามองชีวิตคู่ความรักเป็นของตายเพราะสุดท้ายแล้วชีวิตครอบครัวมันก็จะตายไปกับคำว่าตายนั่นแหละค่ะ แม่น้องกับป๊าป๊าเนี่ยค่ะเราจะแสดงความรักเราจะสวีทกันตลอดไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือ วันเทศกาลวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถามว่าบางคนก็อาจจะมองว่าเวอร์จังชีวิตคนเรามันก็ต้องมีปัญหากันบ้างแหละใช่ค่ะ ชีวิตแม่น้องก็ไม่น้อยหน้ากว่าชีวิตใครหลายๆคนที่เจอปัญหา เพราะว่าแม่น้องอ่ะ ได้ทำงานหลายรูปแบบได้เรียนรู้ได้พบปะผู้คนแล้วอายุมาถึงแบบกึ่งหนึ่งของชีวิตแล้วค่ะแม่น้องก็มองว่าเป็นครึ่งหนึ่งของชีวิตแล้วนะคะ43 ปีปีนี้ค่ะแม่น้องก็มองว่ามันเยอะแล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่าโรคภัยไข้เจ็บจะเข้ามาหาเราได้เมื่อตอนไหนยิ่งอายุ40พัดนะคะ40บวกมันเริ่มจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายค่ะมันจะเริ่มมาให้เห็นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นแม่น้องไม่อยากเสียเวลาตรงส่วนนี้แม่น้องก็จะมองว่าแบบ เราต้องแสดงความรักต่อกันอันไหนที่ดีเราก็แสดงออกต่อกัน อย่างป๊าป๊าเนี่ยอย่างเทศกาลวันสำคัญอะไรเงี้ยค่ะเขาจะให้ความสำคัญกับเมียมากๆเลยนะคะคือเขาอาจจะไม่ได้คนหวานคนโรแมนติกณตอนแรกแต่ด้วยความที่ว่าเราผัวเมียกันค่ะเขาเปิดใจว่าเราต้องคุยกันได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องนอกบ้านเรื่องในบ้านเรื่องบนเตียงเรื่องอาหารการกินเรื่องวัฒนธรรม เราต้องสื่อสารกันถ้าเราไม่พูดคุยสื่อสารกันเราจะไม่รู้เรื่อง แล้วเราอย่าไปคุยกับคนอื่นปัญหาในครอบครัวก็คือปัญหาในครอบครัวก็ต้องให้คนในครอบครัวช่วยกันแก้ไข ถ้าเมื่อไหร่เราให้มือที่สามหรือให้คนอื่นมาช่วยแก้ไข หนึ่งมันก็คือหนี้บุญคุณสองเราก็ต้องดูว่าคนที่สามที่เราคุยด้วย เป็นญาติพี่น้องหรือว่าเป็นคนคุยหรือว่าเป็นกิ๊กเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะเราก็อย่าปล่อยช่องว่างตรงนี้มาเป็น ตัวทำลายแล้วก็เป็นตัวแบ่งแยกความรักชีวิตครอบครัวของเรานะคะป๊าป๊าก็สอนแม่น้องแบบนี้ดังนั้นแม่น้องมีปัญหาอะไรแม่น้องจะไม่คุยกับเพื่อนจะไม่คุยกับอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยส่วนมากถ้าเกิดเป็นปัญหาทางเมืองไทยแม่น้องก็จะคุยกับญาติพี่น้องคุยกับคนที่แม่น้องรักแล้วก็เคารพแล้วก็ นับถือแล้วก็คิดว่าเราคุยกับเขาแล้วเรารู้สึกสบายใจการคุยของแม่น้องเนี่ยแม่น้องจะไม่ได้คุยว่าต้องช่วยเหลือแบบนู้นแบบนี้หน่อยนะคือคุยเพื่อหาทางออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่แหละแม่น้องมีปัญหาแม่น้องก็จะคุยกับป๊าป๊าคุยกับพ่อ คุยกับอาคุยกับหลานที่เราคุยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะคุยกันคือแบบ ถามว่าปัญหามันมีทุกครอบครัวค่ะทุกคนเพียงแต่ว่าใครจะแก้ไขปัญหายังไง ถ้าแม่น้องนำชีวิตครอบครัวของตัวเองนะคะ เรื่องดราม่าของตัวเองมาเล่าอ่ะก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันค่ะ ชีวิตคนเราทุกคนเกิดมามีปัญหาหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครค่ะ เพียงแต่ว่าปัญหาของใครอ่ะมันจะหนักหนากว่ากัน มันจะต่างกันยังไง แต่แม่น้องเชื่อว่าไม่มีใครในโลกใบนี้มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็ perfect นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวย เชื้อเจ้า เชื้อคนธรรมดาหรืออะไร มีความทุกข์ โลภโกรธหลง มีกิเลส มีตัณหา มีความทุกข์กันหมด ขึ้นอยู่กับว่าเราจะบริหารจัดการชีวิตครอบครัว ชีวิตเรายังไงให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ โห แม่น้องนี่ก็ไม่น้อยเหมือนกันเลยค่ะ ชีวิตเมียฝรั่งปัญหาก็เหมือนกันค่ะ ไม่ต่างกันนะคะทุกคน แต่ว่าแม่น้องก็โชคดีอย่างหนึ่ง แม่น้องมีชีวิตคู่ที่ดี ก็อวยผัวแล้วค่ะ มีชีวิตคู่ที่ดี คือสามีเขาก็คอย support แบบ เหมือนเราไม่จำเป็นต้องมีสามีร่ำรวยมากมายก็ได้ค่ะ ขอแค่ เราพออยู่พอกินแล้วเขาก็สามารถ support ทางจิตใจเราได้อะไรเงี้ย เราพูดอะไรเขารับฟัง เราทุกข์เขาพร้อมทุกข์ด้วย เราสุขเขาพร้อมยิ้ม แล้วก็มีความสุขกับเรา เราร้องไห้เขาร้องไห้ เราหัวเราะเขาหัวเราะ คือแบบช่วยเราดูแลเลี้ยงลูก แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ เนี่ยแหละค่ะ แต่ของแม่น้องนะคะ บางทีทะเลาะกันอะ มีค่ะ ก็มีคนถามแม่น้องมานะคะ ว่าแม่น้องทะเลาะกับป๊าป๊าไหม ก็เป็นพี่ๆเพื่อนๆกันเนี่ยแหละค่ะ ก็ทะเลาะค่ะว่า เนาะคนเรามันอยู่ด้วยกันขนาดลิ้นกับฟันเนาะบางทีกับข้าวอร่อยอยู่ดีๆแล้วก็ยังกัดกระพุ้งแก้มกัดลิ้นตัวเองใช่ไหมคะนับภาษาอะไรผัวเมียอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีเรื่องทะเลาะกันบ้างแต่ว่าไม่ใช่เรื่องทะเลาะแบบว่าร้ายแรงนะคะส่วนมากจะเป็นเรื่องที่แบบว่างอนนิสัยผู้หญิงค่ะอย่างแม่น้องเนี่ยจะชอบทะเลาะกับป๊าป๊าแบบจะงอนป๊าป๊าเรื่องของขวัญ คือแบบป๊าป๊าเขาชอบซื้อของขวัญให้แบบว่า คือแม่น้องก็บอกแล้วว่าไม่ต้องซื้อดอกไม้แต่ด้วยความมันอาจจะเป็นวัฒนธรรมหรือธรรมเนียมอะเนาะคือเขาก็ซื้อดอกไม้ให้ด้วยแล้วก็มีของขวัญอย่างอื่นให้ด้วยแต่ด้วยความแม่น้องอะคือแม่น้องไม่อยากเสียเงินไปณตรงจุดนี้โดยที่เราไม่ได้ใช้แม่น้องอยากใช้ในสิ่งที่อยากให้เขาให้ในสิ่งที่เราใช้ มากกว่าอะไรเงี้ยนะคะอย่างวันคริสต์มาสก็ไม่ต้องเอาของขวัญให้เพราะว่ามาทบยอดทีเดียวใส่วาเลนไทน์ก็ได้หรือว่าวันเกิดก็ได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าวันสำคัญเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวแม่น้องมันจะอยู่ใกล้กันมากๆเลยค่ะก็คือแบบว่าวันคริสต์มาสก็วันที่25ครบรอบแต่งงานก็วันที่28ธันวาก็เดือนเดียวกันแล้วถัดออกมาอีกประมาณเดือนหนึ่ง2เดือนก็14กุมภาวันวาเลนไทน์ แล้ววันวาเลนไทน์เสร็จถัดมาเดือนเมษาก็เป็นวันเกิดแม่น้องมันอยู่ใกล้กันค่ะดังนั้นแม่น้องก็เลยไม่อยากให้ป๊าป๊าเขาเสียเงินกระปิดกระปอยอ่ะ แม่น้องไม่รู้ว่าครอบครัวอื่นเป็นหรือเปล่านะคะ แต่สำหรับครอบครัวแม่น้องอ่ะป๊าป๊าเขาจะเป็นคนเห็นความสำคัญของวันสำคัญอะไรเงี้ยค่ะ แม้แต่วันเหยียบแผ่นดินสวีเดนวันแรกเขาก็จำค่ะ ทุกคนก็จะพาเมียกับลูกอ่ะไปกินข้าวร้านอาหารนะคะ แม่น้องก็จะบอกป๊าป๊าเลยค่ะว่าแบบป๊าป๊าถ้าเกิดจะซื้อของขวัญให้ฉันอ่ะเธอถามฉันก่อนนะ เธออย่าซื้อมาแล้วเธอไปซ่อนไว้ตรงนั้น ไปซ่อนไว้ในยักษ์กะในเสื้อกันหนาว บางทีเสื้อกันหนาวตัวนั้นแม่น้องก็ไม่ได้ใช้ เป็นอาทิตย์กว่าจะได้เจอ บางทีไปไว้ใต้หมอน แล้วหมอนบางทีเราก็ไม่ได้ว่าหนุนซะจนแบบเอาไปไว้ใต้ที่นอนค่ะไม่ได้ไว้ใต้หมอน คือบางทีเวลามันไม่เห็นความแตกต่างเยอะ มันก็ไม่รู้สึกสะดุดหัวเรา เราก็ไม่รู้อะไรเงี้ย แม่น้องก็เลยบอกว่าทีหลังอ่ะ ถ้าจะซื้ออะไรให้เธอถามนะว่าฉันอยากได้อะไร แล้วก็เธอก็ซื้อ แล้วก็ให้ฉันในวันนั้นแหละ ก็คือไม่ต้องทำเซอร์ไพรส์อะไรแบบนั้น เพราะว่ามันเลยตรงจุดนั้นแล้วสำหรับฉัน ฉันอาจจะเป็นเพราะว่าแม่น้องโตขึ้นอายุมากขึ้นนะคะ ความคิดอะไร ความอ่านมันก็เลยเปลี่ยนแปลงไป ก็เลยต้องคุยกันค่ะว่าจะเอาอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอดีว่าเมื่อคริสต์มาสที่แล้วแม่น้องก็ไม่ได้ของขวัญใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะรวบยอดทีเดียวให้วันเกิด แต่ด้วยความที่ว่าป๊าป๊าเขาก็ไอ้ครบรอบวันแต่งงานก็ไม่ได้ให้เมียนะคะ ก็ให้ได้นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เป็นเงินนะคะ ส่วนมากป๊าป๊าวันสำคัญป๊าป๊าจะให้เป็นเงิน เพราะรู้ว่าเมียชอบเงิน แม่น้องบอกว่าชีวิตคนเราอะเดินหน้าได้ด้วยเงิน มีปัญหาอะไรก็แค่ปัญหาเรื่องเงิน ถ้าเรามีเงินทุกอย่างมันแก้ไขปัญหาได้อะไรเงี้ยป๊าป๊าเขาก็จะให้เงินอะไรเงี้ยค่ะ ให้ไม่เยอะหรอกค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าแม่น้องอะเป็นมนุษย์ที่แบบว่าชอบเก็บ แต่ว่าไม่ได้ใช้กับตัวเองหรอกค่ะ เก็บไว้ให้คนอื่นใช้ <laughs> วันสำคัญเมียผัวให้เงินนะคะ แต่คนอื่นใช้อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรก็คนในครอบครัวเรานั่นแหละค่ะใช้ มันก็เนาะ มันก็ไม่ได้ว่าคนอื่นมาใช้เงินเราอะไรเงี้ย แต่ถามว่ามันก็บ่นเป็นธรรมดา <laughs> แล้วทีนี้ป๊าป๊าก็เลยมาทบยอดให้เป็นวันวาเลนไทน์นะคะ ป๊าป๊าก็ทำเซอร์ไพรส์เมีย แต่ด้วยความที่ว่าเขารู้แล้วล่ะค่ะว่าเมียจะเอาอะไร เขาก็เลยแบบว่าแบบก็ฝากคนไทยนะคะ คนที่รู้จักกันอยู่ที่โคเปนเฮเกนเดนมาร์กค่ะ เขาซื้อมาให้ แม่น้องก็ได้ทำคลิปที่ว่าไปกินไปเที่ยววันวาเลนไทน์ไปสวีทกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่โคเปนเฮเกนนะคะ นั่นแหละเราก็ไปเอาของขวัญนะคะ <laughs> แล้วก็ไปกินข้าวกันไปเดินเล่นในที่ท่าเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละชีวิตครอบครัวแม่น้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะหวานกันตลอด แต่ถามว่าป๊าป๊าน่ะ แม่น้องก็รู้แล้วว่าเขาไม่ต้องการให้เราซื้อของขวัญให้เขา คือเวลาเราซื้อเขาจะชอบบอกว่าแบบ คือเขาอายุขนาดนี้แล้วเขาผ่านร้อนผ่านหนาวเขาสัมผัสมาหมดแล้วเขาไม่มีอะไรที่ต้องการแล้วเขาต้องการอย่างเดียวให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขเห็นเมียยิ้มในทุกๆวัน ไม่ต้องมีปัญหาอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติไปทำงาน เช้ามาตื่นเช้าไปทำงานเย็นมาไปทำงานตอนเที่ยงถ้าวันไหนไม่ได้ไปทำงานก็นอนพักผ่อนแล้วก็เตรียมตัวไปทำงานตอนเย็น เลิกงานมาถ้าวันไหนขี้เกียจทำกับข้าวบางวันป๊าป๊าก็จะทำอาหารฝรั่งหรือบางทีก็ฝากท้องไว้กับแมคโดนัลล์หรือพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะป๊าป๊าขอแค่ให้ใช้ชีวิตแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องหวือหวาไม่ต้องวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นแล้วก็เราก็ต้อง respect แล้วก็ให้เกียรติคนอื่นด้วยไม่ต้องไปก้าวก่ายชีวิตครอบครัวของเขาอะไรเงี้ยเขามาระบายเขาพูดปรับทุกข์กับเธอได้แต่เธอก็ไม่ต้องไปเอาเรื่องของเขามาพูดต่ออะไรเงี้ยนะคะก็คือเนี่ยแหละค่ะคือน้องเข้าใจแล้วว่าทำไมฝรั่งเขาถึงไม่ค่อยมีปัญหากันนะคะเขาถึงใช้ชีวิตแบบมีความสุข <laughs> เนี่ยแหละค่ะป๊าป๊าเขาเป็นคนที่แปลกเมียซื้อของขวัญให้เนี่ยคือเขาไม่อยากได้คือเขาอยากให้เมียเก็บเงินมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> เขาจะชอบใช้จ่ายเงินกับลูกสาวอะค่ะแล้วแม่น้องก็เป็นมนุษย์แม่หอบฟางค่ะ ตอนนั้นอะที่แม่น้องมีปัญหานะคะป๊าป๊าก็ใช้เงินซื้อความสุขให้เมียคือช่วงที่แม่น้องดาวอะค่ะคือมีช่วงอารมณ์ตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะแล้วแม่ก็ไม่สบายแล้วมันเป็นช่วงที่แบบว่าเดินทางกลับไทยก็ยากต้องยื่นขอเอกสารตรวจโรคตรวจอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ย แล้วแม่น้องก็เครียด ป๊าป๊าก็มาม่าไปช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งแล้วแม่น้องเป็นมนุษย์ที่ว่าถ้าเราเคยได้อะไรแล้วเราจะเบื่อ เราก็ไม่อยากได้แล้วเราสัมผัสเรารู้แล้วเรามีแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราคิดว่าถ้าเราแม่น้องจะชอบซื้ออะไรที่ แปลงเป็นเงินได้ค่ะ จะชอบถ้าซื้ออ่ะก็คือแบบ ถ้าซื้อของชิ้นใหญ่ๆมีราคาจะชอบแบบว่าถ้าเกิดเราเบื่อแล้วเราขายเป็นเงินได้เงินเรายังมาอยู่ตรงนี้กลับมาได้ถึงมันจะได้ขาดทุนแต่อย่างน้อยๆมันก็ได้เงินคืนกลับมาอะไรเงี้ยเอาป๊าป๊าก็ไปช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งบางทีไปเดินห้างเฉยค่ะไม่ช้อปปิ้งหรอกไปดื่มกาแฟ กาแฟมี 3-4 ร้านก็นั่ง มันทุกร้านอะค่ะ <laughs> นั่งร้านนี้อ่ะดื่มชาร้อน อ่ะเปลี่ยนร้านอ่ะ ดื่มกาแฟดำเปลี่ยนร้านอีกอ่ะคาปูชิโน่เปลี่ยนร้านเอสเปรสโซ่ <laughs> ไปนั่งจนแบบบางทีแบบ ก็ช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้ามาให้ลูกลูกก็เป็นมนุษย์ที่แบบว่าพอเขาเริ่มโตเขาก็จะไม่แบบให้แม่ออกแบบชีวิตเขาแล้วคือเขาจะออกแบบชีวิตการแต่งตัวของเขาเขาก็อยากจะเลียนแบบสไตล์เพื่อนในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่เอาตามที่แม่น้องซื้อให้แล้วเสื้อผ้าแม่น้องก็ต้องได้เอาไปหยอดตู้บริจาคนะคะหรือบางทีก็เก็บไว้ให้ เด็กๆ ลูกเพื่อนลูกอะไรที่แบบว่าเขาไม่รังเกียจเสื้อผ้ามือสองนะคะ เสื้อผ้าเก่าอะไรเงี้ย โดยส่วนมากเสื้อผ้าเก่าน้องพอใจไม่ได้เก่าเพราะน้องพอใจใช้ค่ะทุกคน เก่าเพราะว่าน้องเขาโตแล้วทีนี้แม่น้องอ่ะเวลาซื้อมาเราก็ต้องซักใช่ไหมคะ ลูกก็อาจจะใส่ให้แม่แค่ครั้งเดียวสองครั้งเพื่อไม่ให้แม่รู้สึกเสียใจและน้อยใจอะไรเงี้ยเขาก็ใส่ให้แค่นั้นแม่น้องเนี่ยตอนนี้ป๊าป๊าบอกให้พับเก็บเสื้อผ้าออกให้หมดจากตู้แล้ว เพราะว่าเราจะได้เปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับไอ้ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เสื้อผ้าตามห้างก็จะเริ่มนี่แล้ว เมื่ออาทิตย์ไหนแม่น้องก็เพิ่งพาน้องพอใจไปซื้อมานะคะ แต่ก็ยังซื้อไม่ครบ แต่ว่าเราก็ต้องซื้อให้ลูกอีก เพราะว่าปีนี้น้องพอใจเขาโตขึ้น ก็ไปถอยรองเท้ามา2คู่นะคะ ก็ได้รองเท้ามาใหม่ น้องพอใจเขาเป็นเด็กที่เท้ายาวค่ะ เท้ายาวเหมือนพ่อเขา เนี่ยแหละค่ะ ชีวิตครอบครัวของแม่น้องก็ไม่มีอะไรหวือหวาค่ะ ก็ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ทำกับข้าวกินอาหารธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาหารบ้านๆ อาหารอีสานเราเป็นบางเมนูอะไรอย่างเงี้ย ข้าวผัดกะเพรา ข้าวผัดกุ้ง พะแนง ขนมจีน ก๋วยเตี๋ยว ผัดไทย อะไรธรรมดาแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าครอบครัวแม่น้องกินอาหารไทยนะคะ บางวันบางอาทิตย์ก็กินส้มตำ เพราะว่าส้มตำเราก็ไม่ได้หิว เราก็ไม่ได้อยากกินทุกวันนะคะ ยิ่งถ้าเกิดช่วงที่เป็นเมนนี่คือไม่อยากกินเลย คือหลังเป็น ก่อนเป็นเมนอะแม่น้องจะอยากกินส้มตำสักประมาณ1เดือนอะในความรู้สึกอยากกินของเปรี้ยวอยากกินส้มตำอะจะอยู่แค่อาทิตย์เดียวค่ะ แค่นั้นแหละ บางวันก็กินส้มตำบางวันก็กินตำแตงก็อยู่ประมาณนี้ แต่ว่าปลาร้าสับเนี่ยไม่ให้ขาดตู้เลยนะคะ เพราะว่าแม่น้องจะสั่งกับพี่คนไทยสั่งทีเป็นกิโลค่ะ สั่งมาใส่กระปุกไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เวลาเลิกงานมาหรือว่าก่อนไปทำงานเงี้ยหิวๆเราก็กินกับต้มไข่ปลาร้าสับกินง่ายๆ บางทีก็ปลากระป๋องกระป๋องนึง ข้าวทัพพีนึงอะไรเงี้ยนะคะ แล้วแม่น้องจะเป็นเน้นแป้ง <laughs> บวมแป้งนะคะเนี่ย ไม่ได้แบบว่าไม่ค่อยได้กินผัก เนี่ยแม่น้องเป็นคนนิสัยเสียมากๆเลยค่ะ พอยิ่งอายุเยอะแล้วกำลังกายก็ไม่ค่อยออก <laughs> ก็บวมขึ้นบวมขึ้นนะคะ แต่ก็ช่างเถอะค่ะ ถ้าตราบใดที่เรายังมีลมหายใจและยังยิ้มได้หัวเราะได้ออกไปทำงานได้ แล้วสามารถสร้างความสุขให้กับคนในครอบครัว สามารถดูแลครอบครัวได้แค่นี้แม่น้องก็พอใจแล้วค่ะ ยังไงแม่น้องก็ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะสำหรับทุกการรับชมคลิปและทุกคอมเมนต์และทุกการกดไลค์และทุกการติดตามค่ะ บางทีแม่น้องก็ไม่รู้ว่าแม่น้องจะทำคลิปอะไร ถ้าเกิดบางคำพูดไม่ถูกใจใครแม่น้องก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ไงเขียนคอมเมนต์มาติชมได้นะคะ แม่น้องก็จะพยายามพัฒนาปรับปรุงคลิปของตัวเองค่ะ ถ้าแม่น้องมีเวลาว่างแม่น้องก็จะตัดต่อคลิปให้ดู ตอนนี้ก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับการทำงาน แม่น้องก็จะถ่ายให้เห็นนะคะ ว่าการทำงาน ออฟฟิศเป็นยังไง ก็อาจจะมีเรื่องเล่าตามคอมเมนต์ตามคำถามคลิปเก่าๆแม่น้องก็จะนำมาตอบนะคะ และแม่น้องก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆพี่ป้าน้าอาแม่ๆทุกคนนะคะ ที่ยังอยู่เป็นกำลังใจให้กับแม่น้องนะคะ ยังไงแม่น้องก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการค่ะ สวัสดีค่ะ